มีหลักธรรมะสั้นๆนะที่จะนำมาฝากกัลยาณมิตร นะผู้ที่ฝักใฝ่ในธรรม ของพระบรมศาสดา เพื่อจะนำไปเนี่ยโยนิโสมนสิการ ปฏิบัติธรรมให้สมควรแก่ธรรมเพื่อถ่ายถอน สิ่งที่เรียกว่าความยึดมั่นถือมั่นออกมาจากกายออกมาจากใจ ทีนี้สิ่งที่จะนำเสนอกันในโอกาสนี้ เป็นเรื่อง นะที่ผู้ปฏิบัติ ต้องทำความเข้าใจให้ดี นะเพราะถ้าไม่ทำความเข้าใจให้ดีก็จะไม่เห็น สิ่งที่เป็น เป้าหมายที่แท้จริงของการปฏิบัติ นะ สิ่งที่ปิดบัง ความเป็นไตรลักษณ์เอาไว้ นะนี่คือเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะเราปฏิบัตินะเพื่อจะไป รู้ความจริง ของไตรลักษณ์นะอนิจจัง ทุกขังอนัตตา แต่เมื่อมันถูกสิ่งหนึ่งปิดบัง ความจริงนี้เอาไว้เนี่ยจะทำให้เราไม่สามารถเข้าไปเห็นความเป็นจริงเหล่านั้นได้ นะ จริงๆแล้วเนี่ยความเป็นจริงของธรรมชาติก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ย มันแสดงตัวตนอยู่ตลอดเวลา แต่คนทั่วไปมองไม่เห็น นะมันเหมือนกับมีสิ่งสิ่งหนึ่งมา ปิดบังมันเอาไว้ นะ คือถ้าไม่กระทำในใจโดยอย่างดีที่เรียกว่ามนสิการเนี่ยก็จะมองไม่เห็นสิ่ง เหล่านั้น นะมันจะถูกสิ่งอีกสิ่งหนึ่ง ปิดบังซ่อนคลุมเอาไว้ นะ สันตติ นะมันจะปิดบังอนิจจลักษณะ นะ อิริยาบถ มันจะปิดบังทุกขลักษณะ แล้วก็คณะ มันจะปิดบังอนัตตลักษณะเอาไว้ นะ ตอนนี้เรามาดูรายละเอียดพอสมพอสมควรของสามประการนี้ นะ นะเพราะเราไม่ได้มนสิการก็คือไม่ได้กระทำว่าในใจเป็นอย่างดีเนี่ยต่อความเกิดและความดับ หรือความเกิดขึ้นและความเสื่อมไป นะก็จะถูกสันตติ สันตติก็แปลว่าความสืบต่อ หรือความเป็นอย่างต่อเนื่อง นะปิดบัง สิ่งที่เรียกว่าอนิจจลักษณะเอาไว้มันจึงไม่ปรากฏให้เราเห็น นะ จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งทั้งหลายที่เรารู้ที่เราเห็นนั้นนะล้วนแต่มีความเกิดขึ้น และมีความแตกสลาย อยู่ตลอดเวลา นะ แต่ความเกิดดับนั้นมันเป็นไปอย่าง ติดต่อกันอย่างรวดเร็ว นะอย่างคือเกิดแล้วดับดับแล้วเกิดเกิดแล้วดับดับแล้วเกิด ในความติดต่อ ต่อเนื่องอย่างรวดเร็วเนี่ยทำให้เรามองไม่เห็น และเราจะเข้าใจว่าสิ่งนั้นมันคงที่ สิ่งนั้นมันถาวร สิ่งนั้นมันเป็นอย่างเดิมมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะ เมื่ออย่างตัวเรา นะหรือคนข้างๆหรือคนข้างเคียงของเราเนี่ย เราเห็นกันก็เหมือนกับว่ามันเป็นอย่างเดิมมันไม่มีการเปลี่ยนแปลง นะ แต่เวลาพอเวลาผ่านไปนานๆหลายๆปีเนี่ยสังเกตดูนะเราจะเห็นว่าอ้าว เราเองหรือ คน ใกล้เคียงของเราก็มีความเปลี่ยนแปลงจากเดิมนะจาก ความเป็นเด็กเป็นหนุ่มนะ เป็นวัยกลางคนหรือบางคนก็ถึงความเป็นชรานะ แต่ความเป็นจริงเนี่ยความเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นมันเกิดอยู่ตลอดเวลา นะแต่ว่าใช้เวลาทีละเล็กทีละน้อย นะ จนมองไม่เห็นมามันติดต่อกันนะ มันไม่ปรากฏให้เห็นช่องว่างที่จะทำให้เราพิจารณาเห็นความ เปลี่ยนแปลง นะ ยกตัวอย่างนะพอที่จะให้เห็นภาพง่ายขึ้นอย่างเช่นเวลาเราเปิดพัดลม นะเบอร์สามเนี่ย ระดับสามความความไวของพัดลมเบอร์สามเนี่ย เราจะเห็นใบพัดมันหมุนอยู่อย่างรวดเร็ว จะมองเห็นแค่เป็นแผ่นกลมๆนิ่งอยู่ นะ แต่เมื่อเรา ทำการ ทำให้พัดลมนั้นหมุนช้าลง โดยการ นะปิดระดับทั้งหมด นะ ใบพัดที่กำลังหมุนเป็นแผ่นเดียวกันก็ค่อยๆนะค่อยๆแสดงตัวตนที่แท้จริงออกมานะ เมื่อใบพัดมันเริ่มช้าลง นะเราจะเห็นว่าพัดลมนี้มีสองใบบ้างสามใบบ้างสี่ใบบ้าง นะอย่างนี้เป็นต้นนะแต่ตอนแรกเราไม่เห็นเพราะว่าความรวดเร็ว ความไวที่มันต่อเนื่อง เราคิดว่าพัดลมนั้นมันเป็นใบเดียวเป็นแผ่นเดียวอย่างนี้เป็นต้น นะ นี่สิ่งทั้งหลายที่เป็นตัวอย่างเหล่านี้นะเมื่อใช้เครื่องมือหรือวิธีการที่ถูกต้องมากำหนด นะมากระทำ ไว้ในใจมามนสิการ นะให้เห็นความเกิดขึ้นให้เห็นความดับไป และจึงจะประจักษ์ความเที่ยงแท้ความไม่คงที่ความเป็นอนิจจังเอาได้นะ ประการที่สอง เพราะเราไม่ได้มนสิการหรือได้กระทำไว้ในใจเป็นอย่างดีเนี่ย ความบีบคั้นความกดดัน ที่มันมีอยู่ตลอดเวลา มันก็ถูกสิ่งที่เรียกว่าอิริยาบถ หมายถึงความยักย้ายความเคลื่อนไหว นะจากเดิมไปสู่อิริยาบถอื่นเนี่ย ปิดบังเอาไว้ ทุกขลักษณะจึงไม่ปรากฏ นะ นี่ภาวะที่ทนอยู่ไม่ได้ นะหรือภาวะที่คงสภาพเดิมอยู่ไม่ได้เนี่ยหรือสภาวะที่ไม่อาจคงอยู่ในสภาพเดิมได้เนี่ย นะเพราะมันมีแรงบีบคั้นกดดันนะ เราอยู่ในภายใน นะตอนนี้ส่วนประกอบต่างๆนั้นนะเมื่อถึงระดับ ที่จะต้องปรากฏแก่สายตา นะหรือความรู้สึกของคน มันจะต้องกินเวลาระยะหนึ่ง นะ แต่ในระหว่างนั้น ถ้ามีการยักย้ายหรือทำให้แปรรูปไปเป็นอย่างอื่นเสียก่อนเนี่ย สิ่งที่ถูกสังเกต เคลื่อนย้ายพ้นจากผู้สังเกตไปเสียก่อน หรือผู้ที่สังเกตถูกพรากจากสิ่งที่ถูกสังเกตก่อน ก็ดีเนี่ยภาวะที่บีบคั้น ภาวะที่กดดัน ภาวะที่ขัดแย้งนั้น มันก็ไม่ทันปรากฏให้เห็น นะปรากฏการณ์ส่วนใหญ่มัก เป็นอย่างนี้นะ ทุกขลักษณะจึงไม่ปรากฏให้เห็น ยกตัวอย่างเช่นในร่างกายมนุษย์เนี่ย ยังไม่ถึงขั้นต้องเสียชีวิตแตกดับก่อนเนี่ยในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมันจะถูกความบีบคั้นกดดัน อยู่ตลอดเวลา ทำให้มนุษย์ไม่สามารถอยู่นิ่งเฉยในท่าเดียวได้ นานๆอย่างเช่นยืนอย่างเดียวนั่งอย่างเดียวเดินอย่างเดียวนอนอย่างเดียว นะ ตอนนี้ความบีบคั้นความกดดันตามสภาวะจะค่อยๆเพิ่มมากขึ้นนะจนถึงระดับที่เกิดเป็นความรู้สึกบีบคั้น ซึ่งคนทั่วไปเรียกว่าเป็นความทุกข์อย่างเช่นปวดเจ็บปวด ความเมื่อยนะ จนในที่สุดก็ทนไม่ไหว เมื่อทนไม่ไหวก็ยักย้ายเปลี่ยนไปสู่ท่าอื่น เนี่ยที่เรียกว่าอิริยาบถอื่น เมื่อความบีบคั้นกดดันนะอันเป็นทุกข์นะตามสภาวะนั้นสิ้นสุดลง ความรู้สึกบีบคั้นที่เรียกว่าความรู้สึกทุกข์มันก็หายไป ในตอนที่ความรู้สึก ทุกข์หายไปเนี่ยมันจะมีความรู้สึกสบาย ที่เรียกว่าความสุขเกิดขึ้นแทน แต่นี่มันเป็นความรู้สึกเท่านั้นโดยสภาวะแล้วมันมีแต่ความทุกข์หมดไปอย่างเดียว เข้าสู่สภาวะปราศจากทุกข์ นะ ตอนนี้ในความเป็นอยู่ในชีวิตประจำวันนั้น เมื่อเราอยู่ในท่าใดท่าหนึ่งนะหรืออิริยาบถใด อิริยาบถหนึ่งนานๆเนี่ยมันจะรู้สึกปวดเมื่อยมันจะเป็นทุกข์นะพอทุกข์ปั๊บเราก็ชิง นะเคลื่อนไหวไปสู่อิริยาบถอื่นหรือท่าอื่นนะ หรือถ้าเรามักเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงนะอิริยาบถ นะ อยู่เสมอๆเนี่ย มันจึงรอดพ้นจากความรู้สึกทุกข์ไปได้นะ เมื่อไม่รู้สึกทุกข์มันก็พลอยมองข้ามความไม่เห็นความเป็นทุกข์ที่เป็นจริง ตามสภาวะที่มันปรากฏ นี่แหละอิริยาบถจึงบดบังทุกขลักษณะเอาไว้ นะ ประการที่สาม เพราะไม่ได้มนสิการความแยกย่อยออกเป็นธาตุต่างๆเนี่ยก็จะถูกสิ่งที่เรียกว่าคณะ นะคือนะคือความเป็นแท่งความเป็นก้อนความเป็นชิ้น อันเป็นมวลหรือเป็นหน่วยรวมเนี่ย ปิดบังไว้นะ อนัตตลักษณะจึงไม่ปรากฏ นะ จริงๆแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันล้วนเกิดจากเอาส่วนประกอบทั้งหลาย มารวบรวมปรุงแต่งกันขึ้นนะแต่เมื่อแยกย่อยส่วนประกอบเหล่านั้นออกไปแล้วเนี่ย นะสิ่งที่เป็นหน่วยย่อยซึ่งเรียกว่า ชื่ออย่างนั้นชื่ออย่างนี้ มันก็ไม่มี แต่มนุษย์เรามองไม่เห็นความจริง แต่เพราะถูกสิ่งที่เรียกว่าฆนะสัญญา คือความจำ ได้หมายรู้หรือความสำคัญมั่นหมายในเป็นหน่วย นะรวมเอาไว้มันปิดบัง นะ อย่างเช่น นะ เรามองเห็นเสื้อ นะเสื้อที่เขาใส่เนี่ยแต่เรามองไม่เห็นผ้า นะ เพราะความไม่ได้คิดพิจารณาเนี่ยจะถูกตัวตนถูกภาพของความเป็นเสื้อนะปิดบัง หลอกตาเอาไว้นะจะมองจนมองไม่เห็นเนื้อผ้าที่ปรุงแต่งขึ้นเป็นรูปเสื้อ นะ ซึ่งตามความเป็นจริง ผ้ามันก็ไม่ได้มีแต่มันมีเส้นด้ายมากมายที่มาเรียงกันเข้าตามระเบียบ นะแต่ถ้าแยกได้ทั้งหมดออกมาจากกันผ้ามันก็ไม่มีเหมือนกัน นะนี่แหละ ฆนะสัญญา ย่อมบังอนัตต ลักษณะเอาไว้ในทำนอง ดังที่ ยกตัวอย่างมานะเมื่อใช้อุปกรณ์หรือวิธีการที่ถูกต้อง มาวิเคราะห์มามนสิการ จะเห็นความแยกย่อยออกเป็นส่วนต่างๆ จึงจะประจักษ์ในความไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนมองเห็นความเป็น อนัตตานะ สรุป นะ สามประการสันตติจะบังอนิจจลักษณะเอาไว้อิริยาบถจะบังทุกขลักษณะเอาไว้ และฆนะก็จะบังอนัตตลักษณะเอาไว้เพราะฉะนั้นเราต้องโยนิโสมนสิการให้ดีในความ นะเป็นไตรลักษณ์นะถ้าเราไม่เห็นไตรลักษณ์ไม่เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาโดยความเป็นจริง นะ ปัญญามันก็จะไม่เกิดความเบื่อหน่ายนะคลายกำหนัดมันก็จะไม่เกิดนะ นี่คือธรรมะสั้นๆที่นำมาฝากกันในช่วงนี้ขอให้ติดตามธรรมะสั้นๆและมีประโยชน์ในลำดับต่อไป และที่สำคัญ ให้กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ